จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าหลี่เย่ในเวลานั้น ถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเล และมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบ ได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ฉันไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ได้ ฉันขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วสารทิศ และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน